ความคืบหน้าล่าสุด เสื้อแดงตากฝนเต้นปลดแอก แป๊ะบางสนาน สารภาพ เคยปรามาสนักศึกษา เดี๋ยวนี้ต้องไหว้เด็ก คารวะอุดมการณ์ ตากฝนเต้นปลดแอก แป๊ะบางสนาน ไหว้เด็ก คารวะอุดมการณ์ สุดกล้าหาญ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ที่อนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลา สี่แยกคอกวัว ถนนราชดำเนินกลาง กรุงเทพมหานคร กลุ่มศิลปินปลดแอก จัดกิจกรรมกวีดนตรีปลดแอก แหวกหาคนหาย เพื่อร่วมรำลึกถึงผู้ที่สูญหายจากเหตุการณ์ทางการเมือง ฟังเพลงและบทกวี ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีการตั้งเวทียื่นออกมาบริเวณด้านหน้าอนุสรณ์ สิบสี่ ตุลา ริมบาทวิถี โดยมีมวลชนเสื้อแดงและประชาชนส่วนหนึ่งนำเสื่อมาปูนั่ง บางส่วนยืนชมการแสดงที่หมุนเวียนขึ้นมาบนเวทีอย่างต่อเนื่อง เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบสามนาทีมีฝนตกลงมาอย่างหนัก โดยผู้จัดได้นำเสื้อกันฝนที่มีผู้บริจาคให้นักศึกษาทำกิจกรรมชุมนุมใหญ่เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา แต่เนื่องจากวันนั้นไม่มีฝนตกจึงนำมาใช้แจกในวันนี้ โดยเมื่อสวมชุดกันฝนแล้ว มวลชนตะโกน หยุดคุกคามประชาชน คนคิดต่าง หยุดคุกคามประชาชน จากนั้น ศิลปิน แป๊ะบางสนาน ขึ้นเวที โดยกล่าวว่าถึงตายก็ไม่เสียดายชีวิต เด็กๆตื่นแล้ว มีความสุขมากๆ ยิ่งดูวิธีคิด วิธีทำงานที่เป็นระบบ เขาพูดเรื่องรัฐสวัสดิการ ประชาธิปไตย คำตอบคือ การจัดสรรทรัพยากรอย่างเท่าเทียม เราต้องการจุดนี้ เราต้องการศักดิ์ศรีแห่งความเป็นคน นี่หรือเมืองสวรรค์ คือผู้ลี้ภัยอยู่ต่างประเทศ จากนั้นมีการตะโกน ประชาชนจงเจริญ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากนั้น แป๊ะบางสนาน ร้องเพลงดอกหญ้าสีแดง โดยยังกล่าวก่อนร้องด้วยว่า เหมือนคืนสู่เหย้า ต้องขอโทษเด็ก ครั้งหนึ่ง เคยปรามาสลูกหลาน เมื่อไหร่ เองจะออกจากผับบาร์ ออกจากทวิสเตอร์ เดี๋ยวนี้ ออกมายังขอโทษเราด้วย คารวะนี้แด่ลูกหลาน ไปไหนก็ไหว้เด็ก ไม่ได้ไหว้ที่อายุ ไหว้ที่อุดมการณ์ คุณกล้าหาญกว่าเยอะ สิบกว่าปี ชื่นใจ หายเหนื่อย ที่ลูกหลานตื่นตัว พูดถึงรัฐสวัสดิการ เขาสู้ให้ทุกคน สลิมก็ได้ใช้ ถามว่า สามสิบบาทรักษาทุกโรค สลิมได้ใช้ไหม เกลียดประชาธิปไตย บอกโรงพยาบาลไปเลย ไม่ใช้สิทธิ์ สามสิบบาท แป๊ะบางสนานกล่าว ก่อนจะร้องเพลงแดงเดือด ทั้งนี้ ประชาชนต่างโยกตามเสียงเพลง พร้อมชูสามนิ้ว ท่ามกลางฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก ด้วยความคึกครื้น นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีความเคลื่อนไหวของทนายอานนท์เต็มเหนียว ร้องเพลงลูกทุ่งหมอลำ มวนคักคัก เขินหนัก เจอสาวหอมแก้ม จ่านิว รุ้ง ร่วมโยก จ่านิว วาดลีลา อานนท์ร้องหมอลำ มวลชนฟ้อนคึกคัก แยกคอกวัว วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา ที่อนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลา สี่แยกคอกวัว ถนนราชดำเนินกลาง กรุงเทพมหานคร กลุ่มศิลปินปลดแอก จัดกิจกรรม กวีดนตรีปลดแอก แหวกหาคนหาย เพื่อร่วมรำลึกถึง ผู้ที่สูญหายจากเหตุการณ์ทางการเมือง ฟังเพลงและบทกวี เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาที นายศิรวิทย์ เสรีธิวัฒน์ หรือจ่านิว นักเคลื่อนไหวทางการเมือง ขึ้นร้องเพลงบนเวที ผู้สื่อข่าวรายงานว่า มวลชนต่างร่วมสนุกกับดนตรีอย่างคึกคัก โดยนายศิรวิทย์ได้ร้องเพลง อาทิ หมากัด ของเอกชัยศรีวิชัย เพลงกลับมาทำไม ของหม่ำจกมก เพลง สามสิบยังแจ๋ว ของยอดรักสลักใจ เพลงอย่าขอหมอลำ ของต้อยหมวกแดง ก่อนจะปิดท้ายด้วยหมอลำหนึ่งบทเพลง จากนั้นเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นายอานนท์นำพา ทนายความด้านสิทธิมนุษยชน ขึ้นร้องเพลง ลูกทุ่งคนยาก ของสันติดวงสว่าง โดยหลังร้องจบเพลงแรก นายอานนท์กล่าวเป็นภาษาอีสานว่า มีแห้งเด้ หรือมีแรงจัง ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมภาคบันเทิง การต่อสู้ต้องยืดได้หดได้ เวลาจริงจัง เราก็จริงจัง วันนี้วันสนุก ก็ขอให้สนุกเต็มที่ แมนบอ เพราะต้องต่อสู้อีกหลายที่ ขอให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน อาจจะมีงานใหญ่ ลูกหลานโดนจับ ป้าป้า พร้อมจะสู้กับลูกหลานไหม ทั้งนี้ นายอานนท์ได้ตบปากสามครั้ง ก่อนเปลี่ยนเป็น พี่ๆพร้อมจะสู้กับลูกหลานไหม จากนั้น มวลชนตะโกน พร้อมพร้อม นายอานนท์กล่าวต่อว่า คือความสำคัญ และจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีผนังทองแดง กำแพงเหล็ก คือพี่ๆทุกคนที่นี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีผู้เดินมาหอมแก้มทนายอานนท์ โดยเจ้าตัวเผยว่า เขินๆ ไม่ค่อยมีคนมาหอมแก้ม และว่าพรุ่งนี้มีกิจกรรมปราศัยที่ลานคนเมือง ตอนเย็น กิจกรรมมีทุกจังหวัด ใครสะดวกที่ไหนไปร่วม วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ เยาวชนนักศึกษาจะไปรายงานตัวที่สน.นางเลิ้ง ฝากพวกเราไปเป็นกำลังใจด้วย จากนั้น นายอานนท์กล่าวว่า ขออนุญาตร้องเพลงต่างประเทศ หนึ่งเพลง เป็นเพลง ปากโกรธใจคิดถึง ของสาธิตทองจันทร์ โดยบอกด้วยว่าเป็นเพลงหากิน เพราะผมเป็นหมอลำเก่า ร้องหมอลำหากิน โดยเมื่อร้องจบ นายอานนท์กล่าวว่า มวนคักๆ โดยมีผู้ตะโกนเอาอีกเพลง จากนั้น นายอานนท์จึงร้องเพลง กุหลาบแดง ของสมจิตบ่อทอง มอบให้กับสาวๆเสื้อแดง และว่า ฝากฝากลุงจัดเวทีครั้งหน้าหาหมอลำให้อานนท์ร้องด้วย ก่อนจะปิดท้ายเวทีด้วยเพลงตามใจแม่เถิดน้องและเพลงอดีตรักวันเข้าพรรษาของเฉลิมพลมาลาคำ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าประชาชนต่างร่วมเต้นและฟ้อนรำตามท่วงทำนองอย่างสนุกสนานทั้งนี้นางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลโฆษกสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยสนท ก็ได้มาร่วมโยกด้วย เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีมีการโฟนอินจากผู้ลี้ภัยทางการเมืองที่อาศัยอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกาฝากถึงคนไทยว่าสู้ๆนะคะ ทั้งนี้ก่อนจบกิจกรรมมวลชนช่วยกันเก็บขยะและแยกย้ายในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาและบทความก่อนหน้านี้นะคะ คำขอบคุณจากคุกณัฐวุฒิพูดครั้งแรกหลังคนรุ่นใหม่ขอโทษคนเสื้อแดงณัฐวุฒิแจงอยู่ในสถานที่พูดการเมืองไม่ได้ยกให้เป็นเกียรติยศผู้เสียสละเรียกร้องประชาธิปไตย เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมา เฟซบุ๊ก ของนายณัฐวุฒิใสยเกื้อได้เปิดเผยคำพูดของนายณัฐวุฒิซึ่งขณะนี้ถูกจำคุกจากคดีบุกล้อมบ้านสีเสาเทเวศเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยเป็นคำพูดที่ขอบคุณคนรุ่นใหม่ที่เห็นคุณค่าการต่อสู้ของคนเสื้อแดงโดยระบุว่า เล่าให้พี่เต้นฟังเรื่องที่นักศึกษาพูดถึงพี่เต้นบอกว่าผมอยู่ในสถานะที่แสดงความคิดเห็นทางการเมืองไม่ได้แต่ขอขอบคุณนักเรียนนิสิตนักศึกษาคนหนุ่มสาวที่นึกถึงและให้คุณค่าการต่อสู้ของคนเสื้อแดงขอให้ความงดงามนี้เป็นเกียรติยศแด่ผู้สูญเสียชีวิตจากการเรียกร้องประชาธิปไตยแม้ยังเข้าไม่ถึงความยุติธรรมแต่สัจธรรมปรากฏแล้ว สืบเนื่องจากก่อนหน้านี้นะคะเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคมมีการชุมนุมใหญ่ของประชาชนปลดแอกที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย วงสามัญชนแสดงคอนเสิร์ตบนเวทีปราศัยประชาชนปลดแอกร้องบทเพลงของสามัญชนเพื่อมอบให้คนเสื้อแดงพร้อมกล่าวขอบคุณกับความอดทนในการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยทั้งนี้ในบางช่วงบางตอนพิธีบนเวทียังกล่าวขอโทษคนเสื้อแดงที่เข้าใจผิดว่าเป็นผู้ร้ายของสังคมอีกด้วย และก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคมที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเขตปทุมวันกรุงเทพกลุ่มสปริงมูฟเมนต์มีการจัดการชุมนุมเสาหลักจะหักเผด็จการช่วงเวลาหนึ่งของเวทีนิสิตชายตัวแทนกลุ่มสปริงมูฟเมนต์กล่าวปราศัยยกย่องการต่อสู้ของกลุ่มเสื้อแดงโดยผู้ชุมนุมต่างพากันปรบมือให้คนเสื้อแดงที่ส่วนหนึ่งยังถูกจำคุกในเรือนจำ ทั้งยังอ่านคำปราศัยเสียงจากดินถึงฟ้าของนายณัฐวุฒิสายเกลือเลขาธิการนปช.ที่เคยปราศัยเมื่อปลายปี สองพันห้ ร้อยห้าสิบเอ็ด และคำปราศัยดังกล่าวเคยได้รับการยกย่อง ว่าเป็นหนึ่งในคำปราศัยทางการเมืองที่ดีที่สุดในทศวรรษนี้อีกด้วย